นอกจากนี้รัชกาลที่หกยังทรงพระราชทานที่ดินและเงินจำนวน หนึ่งหมื่นสองพัน บาทสำหรับปลูกบ้านแทนการเช่าอยู่ ทั้งมีพระกรุณาโปรดเกล้าให้สถาปนิกฝีมือดี จากอิตาลีมาออกแบบเพื่อทรงสร้างที่อยู่ให้แก่พระยานรรัตนราชมานิต ซึ่งปล่อยที่ดินที่พระราชทานให้รกร้าง ให้เหมือนกับคฤหาสน์ของเจ้าพระยาราม รามราคบ และพระยาอนิรุทธเทวา แต่พระยานรรัตน ราชมานิตปฏิเสธ แม้จะทำให้พระองค์กิ้วก็ตาม ด้านของพระยานรรัตนมานิต ก็เอาใจใส่รับใช้รัชกาลที่หกเช่นกัน ตลอดทั้งรัชกาล ไม่เคยกลับไปนอนที่บ้าน คงอยู่ค้างคืนในพระราชฐาน จะกลับบ้านเพียงเวลา ออกเวร กลางวันเพื่อกินมื้อเย็นเท่านั้น เรียกว่า เมื่อรัชกาลที่หกทรงตื่นพระบรรทมลืมพระเนตร จะทอดพระเนตรเห็นพระยานรรัตนราชมานิต หมอบคลานเฝ้า คอยถวายงานแทบทุกครั้ง เมื่อรัชกาลที่หกเสด็จ โทษค่ะ เมื่อรัชกาลที่หกเสด็จสวรรคต พระยานรรัตนราชมานิตเสียใจมาก จนเกรงกันว่าจะเสียสติ ขณะนั้นพระยานรรัตนราชมานิตอายุ ยี่สิบแปด ปี ตัดสินอุปสมบทที่วัดเทพศิรินทราวาสใน วันถวายพระเพลิงพระบรมศพรัชกาลที่หก เพื่อน้อมเกล้าถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีสมเด็จพระพุทธ โดยมีสมเด็จพระพุทธโฆษาจารย์ เป็นพระอุปัชฌาย์เหมือนกับการบวชหน้าไฟทั่วไป เพียงแต่กรณีของพระยานรรัตนราชมานิตไม่มีการสึก ตั้งแต่นั้นมาชื่อ เรียกขานของพระยานรรัตนราชมานิต ก็ค่อยถูกแทนที่ด้วยเจ้าคุณนรรัตนราชมานิตหรือเจ้า หรือเจ้าคุณนอ เจ้าคุณนอเป็นพระสงฆ์ที่มักน้อยสันโดษ ถือวัดปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ฉันอาหารวันละมื้อ ไม่ใช้ไฟฟ้าและน้ำ ไม่ใช้ไฟฟ้าและน้ำประปาในกุฏิ ท่านว่าธรรมชาติให้มาอย่างเพียงพอแล้ว ทั้งน้ำฝนและแสงแดด เมื่อหมดแสงจากดวงอาทิตย์ก็ไม่ทำกิจอื่นใด แต่ควรทำสมาธิให้จิตใจสงบและเจริญ วิปัสสนากรรมฐาน นอกจาก ที่ได้จากบิณฑบาตแล้วไม่รับของถวายใดๆ และไม่รับแขกในกุฏิทุกกรณี ใครจะพบหรือสนทนากับท่านก็จะมีโอกาสเฉพาะช่วงที่ท่านออกจากกุฏิ ไปทำวัดเช้าเย็น พักสักพักฟังเพลงสักครู่ค่ะ เดี๋ยวกลับมาว่าท่านเจ้าคุณนอ ได้สร้างอะไรที่เป็นที่แบบที่คนนิยมบูชาค่ะ พักสักครู่ค่ะ